ช่างแอร์ใช่ไหม เชิญค่ะ แอร์ตัวนี้นะคะที่เสีย ซ่อมดีๆนะ ฮัลโหลอีเปิ้ล เมื่อคืนกูลองแทงบอลเองมึงเป็นไง ขาดทุนยับ ก็นั่นแหละ กูก็กดมั่วๆเอาอ่ะ ก็ดูมาในกลุ่มนั่นแหละ เขาบอกว่าถ้าอยากรวยให้ลองเล่นบอล ทีเดียวขาดทุนยับ เดี๋ยวคืนนี้ก็มีบอลเตะอีก กูยังไม่รู้เลยว่าจะแทงคู่ไหนดี ว่าจะถามไอ้หนุ่มผมยาวดูอะ แต่แม่งดูซื่อบื้อว่ะ น่าจะแทงไม่เป็น
ผมก็แทงเป็นนะครับ เมื่อคืนอ่ะเข้ารัวๆเลย เต็บห้าแตกได้น้ำเยอะเลยครับ แทงแม่นแทงตรงแน่นอน
เออมึง แค่นี้ก่อนนะ มันคุยกับกูอะ ไหนที่บอกว่าเด็ดอะขอดูหน่อยดิ
นี่ไง กลุ่มทีเด็ด Fanball United กลุ่มแนวทางฟุตบอลที่แม่งโคตรจะมาแรงที่สุดในตอนนี้แหละ ประสบการณ์ลูกหนังมากกว่า สิบ ปี วิเคราะห์โคตรละเอียดโคตรเฉียบโคตรคม ด้วยสูตรลับเฉพาะที่คิดค้นขึ้นเอง แจกทีเด็ดทั้งบอลเต็ง บอลสเต็ป บอลสด ไม่มีวินหลังแข่งแน่นอน มือใหม่แบบหนูอะก็เล่นได้นะ หนูยังไม่เข้ากลุ่มอีกเหรอ
เข้ายังไง ทางไหน ท่าไหนดีคะ
ก็ทักแชทเข้าไปเลยสิครับ เขามีแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้โห สเต็ปบอลเด็ดขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไม่ใช่แค่กลุ่มนะครับที่เด็ด
กล้าได้กล้าเสียขนาดเนี้ย แล้วกล้าเลียปะคะ